คุณคุณสมชายเป็นอย่างสูงเลยที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถทั้งที่ส่งมาก่อนนะคะ แล้วป้านาถถึงจะโอนเงินตามไปทีหลังนะคะป้านาถไม่ได้โอนเงินก่อนนะคะ ทุกคนส่งเหรียญมาถึงป้านาถแบบนี้ป้านาถเช็คถูกต้องครบแบบนี้นะคะป้านาถถึงจะโอนเงินค่ะ จะแบบถ้าจะให้โอนก่อนไม่มีนะคะ ไม่มีการซื้อแบบนั้นนะคะ แล้วไม่ต้องทำใบนะคะ ทุกคนถ้าบอกว่าให้ทำใบน่ะอย่าทำนะคะ ห้ามทำเด็ดขาดเลยค่ะ ซื้อขายกับป้านาถนะคะ หรือจะซื้อขายกับใครก็ตามนะคะ ไม่มีการทำใบนะคะ ทุกคน ถ้าบอกว่าให้ทำใบนะ สงสัยได้เลยค่ะ ป้านาถไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังนะคะ อย่างคนที่เขาเขาให้เราทำใบอ่ะ เพราะเขาบอกว่าเขารับซื้อในราคาป้านาถเข้าใจ เขารับซื้อในราคาหลักหมื่นหลักแสนใช่ไหมคะ เราก็ต้องอยากได้เงินตรงนั้นทำใบแค่ไม่กี่ร้อยบาท เราก็ต้องยอม เนี่ยค่ะ จึงเป็นช่องว่างให้ ให้เราเสียรู้เขานะคะ ตรงนี้ค่ะป้านาถเป็นห่วงมาก เรื่องเรื่องนี้ป้านาถจะพยายามพูดอยู่บ่อยๆ พูดเตือนอยู่ตลอด เรื่องการทำใบว่าห้ามทำเด็ดขาดนะคะ ซื้อขายกันเราต้องได้เงินนะคะ ไม่ใช่เราเสียเงินนะคะ เราเราขายของของที่อยู่กับเราเราต้องได้เงิน ทำไมมืดล่ะ ทำไมมืด เนาะ ก็สว่างดีทำไมมืด ใช่ไหมคะ ไม่น่าจะมืดเลยเนาะ เอาไฟส่องมาหน่อย ก็ยังมืดอยู่ดีค่ะ ชัดเจนนะคะป้านาถเดี๋ยวเอ่อเสร็จแล้วเช็คเสร็จแล้วนะคะ คุณสมชาย ครบถูกต้องค่ะป้านาถนับแล้วสามสิบห้าเหรียญ เดี๋ยวป้านาถให้ดูเหรียญที่ ที่ป้านาถมีอยู่ที่ป้านาถเก็บไว้นะคะ มีอะไรที่ที่แปลกใหม่ เดี๋ยวป้านาถนำมาให้มาแบ่งปันกันรับชมดีกว่า อุ้ย ขออภัยค่ะ จะยังไงดี เอาถาดใหม่มาดีกว่าเนาะถาดนี้จะได้ยังไม่ต้องเก็บเหรียญนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน โอเค จะได้ไม่ต้องเก็บ นี่เลย เอาถาดมาใหม่ ค่ะ มาดูกันว่ามีอะไร อันนี้อะไร อ๋อ ปกติไม่มีอะไร ป้านาถยังป้านาถเอามาให้ดู คือเหรียญที่อ๋ออันนี้อันนี้เหรียญตัวเปล่าหนึ่งบาทค่ะทุกคนเหรียญตัวเปล่าหนึ่งบาทอันนี้ปนมาจากในระบบ เหรียญตัวเปล่านี้ปนปนมาจากในระบบ สตังทอนนะคะปนอยู่กับถุงกับเหรียญที่ ปนอยู่กับเหรียญกับถุงเหรียญ อ๋ออันนี้ตัวหนาอ๋อรู้แล้วเข้าใจแล้วบางทีเก็บไว้จนอย่างนี้ค่ะมีของอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บไว้จนลืมนะคะ อันนี้อันนี้เหรียญหนาน้ำหนักเยอะกว่า ทุกคนก็จะเห็น